โซโซลามจีดอกระเชอคู่กันดอผู้หญิงโสภาดอชลาสวนพันดอประดับหุนหันขอทานเข้ามารอ โยหน้าค่ะเขาท่าเดินโยกนอนเนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ดอเต่าหลังตุงพอทุ่งเลยคนพอทหารอดทนทอถุงคนนิยมพอหีบ มือมาทับผมปอปลาตาโตพอพึ่งต้องกาพอควายไม่รอพอพานวางตั้งโตสะอาด เป็นอยู่แล้ว
พี่มะลิถอยออกมาหน่อยลูก เออ เราร้องให้ชัด พี่มะนาวถอยออกมาลูก ให้ไอ้เฟิร์สจัดการ เดี๋ยวให้ไอ้เฟิร์สจัดการเอง อืม
รอใจดาวรอแหวลงยาสอสลาเงียบเหงาสอสีหนวดยาว ช้าคุณ
มะนาวให้เป็นหน้าที่ของไอ้เฟิร์สลูก เป็นหน้าที่ของเฟิร์ส
ออ่างเนียงนอคอลูกตาโต
อ้าว เพลงจบแล้ว
เพลงจบแล้ว
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
รายการ
รายการ
รายการอะไรลูก
นกขุนทองร้องคู่ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
และสวัสดีค่ะ
และสวัสดีค่ะ
Goodbye
Goodbye.
อืม